สวัสดีครับลูกค้าอีฮงมดแดงมอเตอร์ทุกท่านครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ข้างหลังของผมนี้นะครับผมคือหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาลูกค้าไปรีวิวที่ไหนเดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับณตอนนี้นะครับด้านหลังของผมนะครับผมตอนนี้เราได้อยู่ที่โชว์รูมสาขา VESPA ร้อยเอ็ดนะครับผมซึ่งเป็นโชว์รูมมาตรฐานของ VESPA นะครับผมวันนี้นะผมจะพามาดูนะครับผมเกี่ยวกับด้านงานบริการ ไม่ว่าจะเป็นด้านงานขาย ด้านงานบริการ service แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต้อนรับลูกค้านะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยนะครับ ก้าวแรกครับที่ท่านได้เดินทางเข้ามาในศูนย์โชว์รูมสาขา VESPA ร้อยเอ็ดของเรานะครับผมท่านก็จะได้พบกับทีมงานพนักงานฝ่ายขายนะครับผมแล้วก็ด้านงานศูนย์บริการเพื่อให้กับลูกค้าเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นของรถ VESPA ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเงื่อนไขนะครับผมแล้วก็สอบถามในเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถ VESPA ในโชว์รูมของ VESPA ร้อยเอ็ดของเรานี่ครับต่อมาครับสำหรับลูกค้าที่เดินเข้ามาที่โชว์รูม VESPA ร้อยเอ็ดของเรานี้ท่านก็จะได้พบกับรถจักรยานยนต์ VESPA หลากหลายรุ่นหลากหลายซีซีหลากหลายสีสันแล้วก็โปรโมชั่นดีๆที่ทาง VESPA ร้อยเอ็ดได้เตรียมพร้อมให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นต่างๆนะครับผมของแถมรุ่นต่างๆโปรโมชั่นรุ่นต่างๆท่านจะได้รับข้อมูลนี้กับโชว์รูม VESPA ร้อยเอ็ดของเรานี้ครับ และนี่คือมุมนะครับไว้สำหรับต้อนรับลูกค้าเวลาลูกค้าเข้ามานะผมรอนัดทำสัญญาหรือว่ามาใช้บริการ service ด้านหลังนะครับผมก็จะมีที่นั่งรับรองลูกค้าที่มองไปด้านนอกนะครับผมได้เห็นทิวทัศน์นะครับแล้วก็บริเวณโชว์รูมโดยรอบแล้วก็มีอารมณ์ที่มีความสุขในการเข้ามาใช้บริการ VESPA ร้อยเอ็ดของเรานี่ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับลูกค้าที่เข้ามาติดต่อสอบถาม หรือว่าสนใจกับตัวรถนะครับลูกค้าสามารถนั่งบนรถนะครับผมนั่งทดสอบนะครับผมสมรรถภาพแล้วก็จับดูนะครับผมในมุมต่างๆที่ลูกค้าสนใจได้นะครับผมทางโชว์รูมก็เอื้ออำนวยให้กับจุดๆนี้สำหรับลูกค้านะฮะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการด้าน service นะครับเราก็มีนายช่างนะครับผมที่ได้รับการอบรมมาจากกรุงเทพนะครับผมพร้อมที่จะดูแลลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะมาเช็คระยะ หรือว่าติดต่อสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาซ่อมเกี่ยวกับด้านศูนย์บริการ service ของ VESPA ของเรานะครับผม สำหรับลูกค้านะครับผมที่ได้รับการอนุมัติรถและทำการเช่าซื้อรถของเรานะครับผมทางสาขา VESPA ร้อยเอ็ดนะครับผมก็มีของแถมให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกวินเทจนะครับผมกรอบป้ายทะเบียนแคปซูลฟรีทะเบียนพรบให้กับลูกค้านะครับผมนอกจากนั้นแล้วในแต่ละรุ่นลูกค้าก็จะได้รับของแถม limited ส่งตรงจาก VESPA โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นชุด gift set ต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่แถมมาในตัวของรถ VESPA ของแต่ละรุ่นของเราเนี่ยครับ สำหรับที่ตั้งของโชว์รูมสาขา VESPA ร้อยเอ็ดนะครับผมก็อยู่ที่สี่แยกกองพล10หรือว่าสี่แยกบขสนะครับผมติดกับดับเพลิงจังหวัดร้อยเอ็ดหรือท่านจะโทรเข้าไปติดต่อที่โชว์รูมที่เบอร์โทร 062-238-8935 นะครับผมแล้วอีกหนึ่งช่องทางนะครับช่องทางออนไลน์นะครับผมที่เพจ Facebook นะครับผม VESPA ร้อยเอ็ด by อีฮง นะครับผมเวลาปิดเปิดทำการนะครับผมทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับผมเวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาทุกวันลูกค้าสามารถเข้ามาติดต่อหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราได้เลยนะครับ ในส่วนของวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ให้ความไว้วางใจบริษัทอีฮง VESPA ร้อยเอ็ดด้วยนะครับผมไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ